คนไข้อันนี้นะคะก็จะฉีดเป็นยาคุมกำเนิดเนาะชนิด3เดือนให้กับคนไข้ฉีดตรงสะโพกนะคะเนาะเนื่องจากว่าวันนี้เราจุ่มตรวจแล้วว่าคนไข้นะคะไม่มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะยาคุมตัวนี้เป็นยาคุมฮอร์โมนเดี่ยวเนาะฉีดไปแล้วค่ะจะคุมกำเนิดได้3เดือนนะคะเนาะจะฉีดตรงสะโพกเดี๋ยวเราจะออกบัตรนัดให้คนไข้อีก3เดือนมาฉีดซ้ำนะคะเนาะหลังจากฉีดยาคุมตัวนี้แล้วนะคะห้ามกดเลือดคลึงตรงบริเวณตำแหน่งที่ฉีดเพราะจะทำให้ยาค่ะมันออกฤทธิ์เร็วและยามันจะหมดฤทธิ์เร็วก่อนกำหนดเพราะฉะนั้นหลังฉีดแล้วทำตัวปกติเลยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับตรงบริเวณตำแหน่งที่ฉีดเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราฉีดแล้ววันนี้ค่ะไม่ได้มีรอบเดือนนะคะยาคุมจะยังไม่ได้ออกฤทธิ์ทันทีคนไข้จะต้องรออย่างน้อย7วันนะคะเพื่อให้ยาคุมออกฤทธิ์สูงสุดในกระแสเลือดก่อนถ้าสมมุติว่าหลังฉีดไปนะคะถ้าเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ได้ก็จะดีเพื่อให้รอให้ฤทธิ์มันสูงๆแต่ถ้าสมมุติว่าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรที่จะมีการสวมถุงยางอนามัยขณะที่มีเพศสัมพันธ์เนาะเพื่อให้ฤทธิ์ยาออกฤทธิ์สูงสุดก่อนเนาะหลังจากฉีดไปแล้วอาการข้างเคียงที่อาจเจอก็คือ อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยในช่วงแรกประมาณ 3-6 เดือนแรกที่เริ่มฉีดหรือจะไม่มีเมนเลยแล้วแต่การตอบสนองของแต่ละคนแล้วก็อาจจะเจอว่าน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มสูงได้แล้วแต่คนเช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนก็น้ำหนักตัวลดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นคือมันแล้วแต่การตอบสนองของแต่ละบุคคลเนาะโอเคมีข้อสงสัยคำถามอะไรไหมคะในเรื่องของยาคุมวันนี้
ไม่มีค่ะ
โอเคงั้นก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราฉีดยาคุมกันที่สะโพกนะคะ
ค่ะ